สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
พนักงานอัยการคดีศาลแขวงนนทบุรีได้ยื่นฟ้องนางสาวประภาวีชัยมงคลหรือออยรอยจูบเป็นจำเลยคดีหมายเลขดำอสองหกเจ็ดสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นฟ้องนายกฤษดาชนะขัน ผู้จัดการของเชอรี่สามโคก ซึ่งเป็นผู้ดูแล Facebook ของเชอรี่และนางสาวลดาภารัชตะอมรโชติหรือเชอรี่สามโคกเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง คดีหมายเลขดำอสองหกเจ็ดห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นฟ้องนายนิพนธ์จิตกล้าเจ้าของเพลงดัง Time Machine เป็นจำเลยคดีหมายเลขดำอสองหกเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นฟ้องนางสาวจิรนันท์ทองเกลี้ยงแฟนของปอนมีผู้ติดตาม Facebook กว่า สี่แสน คนยอดวิวติดตาม cover เพลงหลายล้านวิวเป็นจำเลยคดีหมายเลขดำอสองหกเจ็ดหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในความผิดฐานเดียวกันเป็นผู้ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันออนไลน์ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน โดยศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรบการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดมาตราสี่ทวิ สิบสอง วงเล็บสอง จำคุกสี่เดือนจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดคงจำคุกสองเดือน และเมื่อพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วการกระทำของจำเลยอาจทำให้ผู้อื่นโดยเฉพาะเยาวชนเข้าร่วมเล่นการพนันได้โดยง่ายจึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษ แต่ทั้งนี้จำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนจึงเห็นควรเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขังแทนมีกำหนดคนละสองเดือนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบสาม ทั้งนี้ก่อนเริ่มพิจารณาคดีศาลได้สอบถามจำเลยทั้งหมดเรื่องทนายความแล้วจำเลยแถลงว่าไม่มีและไม่ต้องการทนายความศาลได้อ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังแล้วจำเลยทั้งสี่สำนวนให้การรับสารภาพทั้งหมด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ